สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวมุมสบาย มื้อนี้ลงสวนค่ะ มื้อนี้ลงสวน สิพามาเก็บดอกกระเจียวค่ะ กระเจียวสวนครัวมุมสบาย สิปลูกทั้งกระเจียวแดงค่ะ กระเจียวแดงคือกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง แล้วก็มีกระเจียวขาว กระเจียวป่าค่ะ เป็นกระเจียวป่านะ แต่ว่าบ่ได้ปลูกหลายค่ะ กระเจียวขาวนี่บ่ได้ปลูกหลาย แต่กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนี่สิปลูกหลายค่ะ เนี่ยค่ะ แม่นเบิดค่ะนี่ ที่เป็นแปลง ที่เป็นแปลงเป็นนั่นอยู่นี่ค่ะ แม่นเบิดเลย นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังเตรียมสิคลุมฟางค่ะ สิเอาฟางคลุมแปลง เพื่อให้แก่แตกหน่อค่ะ แต่ว่ากระเจียวขาวนี่ มันสิขึ้นก่อน กระเจียวขาวนี่สิขึ้นก่อนค่ะ พอถืกฝนแน่ พอถืกนั่นแน่ มันก็สิขึ้น มันเป็นกระเจียวป่าค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันค่ะว่า มันมีบ่ กำลังเป็นดอกค่ะ แต่ว่ามันยังบ่พอเก็บ เราก็ยังบ่เก็บเนาะค่ะเนาะ เราสิไปเบิ่งอันที่มันเป็นดอกที่มันพอเก็บแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีสองดอก เห็นบ่คะ เดี๋ยวมาเก็บกันเลยนะคะ สองดอกค่ะ นี่ค่ะ กระเจียวขาว ถ้าฝนตกลงมาแล้วมันสิกินยากค่ะ ช่วงนี้ฝนบ่ตก เราเก็บกินได้สบาย ถ้าฝนตกลงมาแล้ว เม็ดฝนมันสิกระเด็น กระทบกับดิน ดินมันสิกระเด็นเข้าไปในซอกนี่ มันสิล้างยากยามกิน คนสิบ่ค่อยมักกินไอ้ช่วงหลังฝนตก บ้านเฮาเอิ้นมันแยเนาะค่ะ มันสิแยขี้ดิน เดี๋ยวไปเบิ่งต่อค่ะ นี่อีกค่ะ อีกสองดอก ดอกน้อยค่ะ บ่งาม รู้สึกมันสิบ่ค่อยงาม เก็บยากจักหน่อยค่ะ ดอกนี้เอาไปเก็บมื้อใหม่ค่ะ อันนี้ไฟไหม้ค่ะ ไฟไหม้ สามดอกค่ะ กอนี้ ไฟไหม้ยายเพิ่นนั่นสุม ก็ดึงยากแท้เลย สิได้กินบ่น้อนี่ ได้ไหม เดี๋ยวหาไม้มางัดเอาค่ะดอกนี้ สองดอกนี้ไปก่อน กำลังพอดีอ่อนค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ ยังบ่ใหญ่อยู่ เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาเก็บค่ะดอกนี้ มาเบิ่งทางนี้ค่ะ อันนี้ก็ต้องรอฝนอีกจักหน่อยค่ะ ฝนมันยังบ่มา บ่มีฝนบ่ค่อยมีดอก ตัวนี้มีสองดอก ดอกน้อยค่ะ เอาไว้เก็บมื้อใหม่ดีกว่าค่ะ มันยังน้อยอยู่ นี่มีอีกดอกหนึ่งค่ะ อันนี้เริ่มบานแล้วค่ะ งามค่ะ ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง ตัวนี้มีสองดอกค่ะ ดอกน้อย บ่งาม หอมค่ะ เก็บเพิ่นขึ้นมาเลยได้กลิ่นนี่โชยเลย ตัวนี้ค่ะ ก็ตั้งแต่ต่อมา มันจะเริ่มแตกขึ้นไอ้นั่นแหละค่ะ ขึ้นมาแล้ว อันนี้ดอก กอต่อกันนี่ก็มีค่ะ กอนี้มีสามดอกค่ะ กอนี้ ไปต่อค่ะ นี่มีดอกหนึ่ง หาต่อค่ะ หาต่อ ปลูกเองกินเองจั่งซี้ล่ะค่ะ เราบ่ต้องเข้าป่าให้มันยาก ดอกตูมๆ ค่ะ เห็นบ่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ตูมๆ งามเลย โอ้ย แตกดอกขึ้นอีกก็มีค่ะ ไว้เก็บมื้อใหม่ ต่อค่ะ หาต่อ มีดอกน้อยอยู่ค่ะ สองดอก แต่ว่ามันยังน้อยอยู่ เอาไว้เก็บมื้อใหม่ค่ะ สวนของเราเอง บ่ต้องย้าน เดี๋ยวหาต่ออีกจักหน่อยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ค่ะ คลิปสั้นๆ มาเก็บกระเจียวในสวนเจ้าของ ปลูกเองค่ะ ปลูกเองกินเอง เก็บเอง บ่ต้องไปหาเลาะเก็บอยู่ทางไกล บ่ต้องไปหาเข้าป่ายาก แต่มันก็บ่ได้บรรยากาศคืออยู่ในป่าแล้วเนาะค่ะ แต่มันก็สะดวกสบายค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิไปหาเลาะทางนั้นอีกค่ะ